จะเป็นยังไงถ้าคุณได้รับสารจากเทพให้สังเวยมนุษย์เพื่อช่วยโลกนี้ไว้ พบกับเกม Life Eater เกมที่จะจำลองคุณเป็นฆาตกร คนลักพาตัว เพื่อชะลอวันสิ้นโลกที่จะเกิดขึ้น บอกตามตรงนะครับ เกมนี้ตอนแรกที่ผมทราบข่าว ผมรู้สึกสนใจมันมากเลย แต่ไม่ได้ซื้อมาตอน Day one นะ เพราะผมรู้สึกว่าเกมเพลย์มันดูแปลกๆ แต่ธีมของเนื้อเรื่องเนี่ยมันได้ไง สุดท้ายพอมันลดราคาผมก็ได้จัดมันมาลองเล่นเลย ซึ่งวิธีการเล่นของเกมนี้ค่อนข้างจะแปลกเลย ธีมหลักของมันเนี่ยคือการลักพาตัวเพื่อนบ้าน จับมาบูชายัญให้เทพนะครับ แล้วในรอบปีนั้นโลกก็จะไม่แตก นี่คือเนื้อหาหลักๆของเกมเลย ที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างแปลกคือตัวเกมเพลย์ของมันนะครับ มันเป็นเหมือนเราอยู่ในโปรแกรมการตัดต่อเลย ตอนผมเห็นเกมเพลย์ของเกมนี้แหละที่ทำให้ผมไม่กล้า Day one เพราะกูตัดต่อวิดีโอลงช่องทุกวันอยู่แล้ว หลอนโปรแกรมการตัดต่อขนาดนี้แล้วยังจะต้องมาเจอในเกมอีกเหรอ ผมเลยชั่งใจนะครับไม่ได้ซื้อมาเล่น ซึ่งมันมีสาเหตุที่เกมเพลย์มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ คือที่เราเห็นมันเป็นเหมือนไทม์ไลน์การตัดต่อนั้นน่ะ จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว สิ่งที่เราต้องทำในการเล่นเกมนี้คือต้องเข้าไปป่วนชีวิตของเหยื่อที่ถูกเราเล็งไว้ ให้พวกเขาเนี่ยตรงกับเงื่อนไขคำสั่งของเทพ ถ้าเลือกผิดเป้าหมายเทพก็จะไม่รับบอกว่ามึงส่งคนผิดมาแล้วไปหามาใหม่ ไทม์ไลน์เวลาพวกนี้อ่ะมันคือการที่เราเข้าไปสืบชีวิตประจำวันของเหยื่อ เหยื่อคนนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า มีลูกไหม นอนกี่ชั่วโมง พกอาวุธด้วยหรือเปล่า อะไรแบบนั้น มันจะมีเกจบอกอยู่เลยว่าเหยื่อคนนี้เนี่ยเราเข้าไปป่วนชีวิตเขา เมื่อถึงจุดที่กำหนดเราสามารถลักพาตัวเขามาเพื่อเป็นการสังเวยให้เทพนะครับซึ่งในการเลือกว่าเราจะเข้าไปแทรกแซงชีวิตประจำวันของเหยื่อนั้นน่ะ มันจะมีอยู่สามระดับด้วยกัน ระดับแรกในการเข้าไปแทรกแซงอาจจะเป็นการคุ้ยขยะว่าเหยื่อทิ้งอะไรบ้าง ระดับที่สองอาจจะเพิ่มเป็นการส่งข้อความหาเหยื่อในเชิงชู้สาวบ้าง หรือในเชิงข่มขู่บ้างนะครับ ระดับที่สามอันนี้คือเข้าไปก้าวก่ายชีวิตประจำวันเลย อย่างเช่นไปแอบขโมยกุญแจบ้านอะไรประมาณนั้น แต่ละระดับเนี่ยมันจะมีเกรดอีกเกรดหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนกับหลอดเลือดของเรานั่นแหละมันคือยิ่งเราเข้าไปสืบข้อมูลของเหยื่อมากเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกระแวง เหยื่อจะเริ่มรู้สึกว่ามีคนคอยดูอยู่ หรือคอยตามอยู่นั่นเอง เมื่อเกรดระแวงอันนี้เนี่ยมันถึงที่กำหนดจะทำให้เหยื่อรู้ตัวว่าเรากำลังมองอยู่ ซึ่งเกรดนี้เราจะลดความหวาดระแวงของเหยื่อได้ คือต้องเลือกกลับไปใช้ชีวิตประจำวันของเราแทน ในตัวเลือกเนี่ยมันจะมีไปล้างเนื้อล้างตัวบ้าง แกล้งเข้าสังคมบ้าง กลับไปทำงานบ้าง ซึ่งใช่ว่าเรากดให้เกรดระแวงมันลดไปแล้ว เราจะไม่เสียอะไรนะครับสิ่งที่เราต้องเสียในเกมนี้คือเวลานะครับ ในทุกคดีที่เราก่อมันจะมีเวลาเป็นตัวกำหนดนะครับ เช่น หกสิบ ชั่วโมงบ้าง เก้าสิบ ชั่วโมงบ้าง เวลาพวกนี้คือเวลานับถอยหลัง ถ้าเวลาหมดนั่นคือเทพไม่พอใจนะครับ มันทำลายล้างโลกเลยนั่นเอง ในการเล่นนะครับ เราต้องมาจัดสรรเวลาอีกที เพราะการกระทำของเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลดเกรดระแวง หรือเข้าไปสอดส่องชีวิตของเหยื่อ มันจะใช้เวลาทั้งหมดบางการกระทำอาจจะกินเวลา สาม ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงบ้าง หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ต้องจัดสรรเวลาดีๆ เพราะช่วงหลังๆเหยื่อที่เราต้องเก็บให้เทพเนี่ยมันเริ่มจะเยอะขึ้น ถ้าจัดสรรเวลาไม่ดี เหยื่อไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดให้ลักพาตัวได้ แล้วเราเลือกลักพาตัวมาผิดคนเกมก็จะ over เลยเพราะไม่ตรงกับสเปคที่เทพขอมาแล้วเรื่องของเกรดระแวงเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำให้มันลดลงไปแล้วมันก็สามารถกลับขึ้นมาให้เหยื่อระแวงได้อีกนะครับในเกมนี้เราสามารถให้เหยื่อรู้ตัวได้คือสามครั้งถ้าถึงสามครั้งเราก็แพ้เลยนั่นเองซึ่งนี่คือ เกมเพลย์ส่วนที่หนึ่งของเกมนี้นะครับเกมนี้มันยังมี เกมเพลย์ส่วนที่สองอยู่นั่นคือสิ่งนี้ครับเมื่อเราลักพาตัวเหยื่อมาได้แล้วนะครับเราจะไปสังเวยให้เทพเลยไม่ได้นะครับเทพบอกยังไม่ปรุงเนี่ยจะเอาให้กินอย่างเดียวมันไม่อร่อยนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือต้องมาเช็คว่าเหยื่อมีเงื่อนไขอะไรตรงกับสิ่งที่เทพขอบ้างในส่วนนี้มันจะมีเจ็ดอย่างด้วยกันที่เราต้องเช็คและเกมมันจะสุ่มมาให้เราทุกๆเหยื่อเลยนั่นเองอย่างที่หนึ่งเช็คว่าเหยื่อนอนกี่ชั่วโมงต่อวันเงื่อนไขในการนอนกี่ชั่วโมงเนี่ยสมมตินะครับถ้านอนน้อยกว่าเจ็ดชั่วโมงให้หักกระดูกซี่โครงท่อนที่สิบสามแต่ถ้านอนมากกว่าเจ็ดชั่วโมงให้หักกระดูกท่อนที่ยี่สิบสี่อย่างที่สองถ้าเหยื่อของคุณได้เดินทางไปไหนมาไหนให้เอาตับออก ถ้าไม่ได้ไปไหนมาไหนให้หักกระดูกท่อนที่สิบเอ็ด สาม ถ้าเหยื่อเป็นคนผมดำให้หักกระดูกท่อนที่สามถ้าไม่ใช่ให้หักกระดูกท่อนที่สิบเจ็ด สี่ ถ้าเหยื่อของคุณมีอายุต่ำกว่าสามสิบสี่ปีให้หักกระดูกท่อนยี่สิบเอ็ดถ้าไม่ใช่ให้หักท่อนที่สิบแปด ห้า ถ้าเหยื่อคุณมีลูกให้หักท่อนที่หนึ่ง เก้า และยี่สิบ หก ถ้าเหยื่ออยู่คนเดียวให้ทำลายตับอ่อนถ้าไม่ใช่ให้หักกระดูกท่อนที่ห้า เจ็ด ถ้าเหยื่อมีอาวุธและพกมันไว้เกินกว่าครึ่งของอาทิตย์ให้เอาปอดซ้ายออกถ้าไม่ใช่ให้หักท่อนที่ยี่สิบสองนี่คือ เกมเพลย์แบบที่สองของเกมครับและเป็น เกมเพลย์ที่เป็นส่วนจบของภารกิจด้วย ในการพลาดนะมีโอกาสพลาดสองครั้งถ้าผิดครบสองครั้งเมื่อไหร่คือจบต้องไปเริ่มใหม่เลยเพราะงั้นในการศึกษาเหยื่อต้องจำข้อมูลให้ครบๆจริงๆนะครับตอนเล่นครั้งแรกผมนี่งงเลยนี่กูต้องมาจำอะไรบ้างวะเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับพอดีว่าผมอัดคลิปกลับมาทำคลิปนี้อยู่แล้วนะครับเลยแก้ปัญหาด้วยการหยุดคลิปแล้วก็กลับไปดูข้อมูลของเหยื่ออีกทีว่ามีอะไรบ้างนั่นแหละใครจะไปจำได้ว่าเหยื่ออายุเท่าไหร่ทำอะไรมาบ้างแค่งมว่าใช่เหยื่อที่ถูกต้องนี่ก็มึนและมาให้จำข้อมูลอะไรอีกคือไม่ไหวเลยนะและถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันตรงเงื่อนไขครับที่เทพขอมาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่ Water the Flower มันจะเป็นการหยุดหัวใจของเหยื่อแล้วก็ไปบูชาเทพนั่นเองนะครับนี่คือ เกมเพลย์หลักๆของเกม Life Eater นะครับเล่นไปเรื่อยๆนะมันก็เพลินดีนะแต่เกมนี้มันมีแค่สิบระดับนะในเนื้อเรื่องหลักพอหมดเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ยมันจะมีโหมด Infinity มาให้เล่นคือหาเหยื่อให้เทพเรื่อยๆนั่นแหละซึ่งเนื้อเรื่องหลักเนี่ยนี่ก็หนักเอาการครับเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับปีที่หนึ่งนะครับเริ่มต้นด้วยการที่ตัวเอกของเรารู้จักชื่อของเจ้าแห่งผืนโลก ซึ่งชื่อของเขาคือซิมฟอร์สวันหนึ่งเนี่ยซิมฟอร์สปรากฏตัวต่อหน้าเขาและสั่งให้เขารับใช้มิฉะนั้นโลกจะถึงจุดจบตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาซิมฟอร์สจะมาหาเขาทุกปีและสั่งให้เขาเลือกเหยื่อลักพาตัวพวกเขานำอวัยวะบางส่วนออกและสังเวยพวกเขาในนามของตนซึ่งลาฟก็ปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อโต้แย้งวันหนึ่งนะซิมฟอร์สมาหาเขาพร้อมกับคำสั่งใหม่เขามีเวลาเพียงสามวันในการหาตัวเหยื่อมิฉะนั้นโลกจะถึงจุดจบลาฟเลือกเหยื่อรายแรกปีนี้คือจอห์นเฮนเดนเขาเริ่มสะกดรอยตามและหลังจากผ่านไปหลายวันก็ลักพาตัวเขาไปสังเวยให้ซิมโฟร์ หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะครับลาฟไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของ ระหว่างที่เขากำลังจ่ายเงิน ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อจอห์นนี่ทักเขาด้วยชื่อจริงว่าคุณชื่อลาฟใช่ไหม สิ่งนี้ทำให้ลาฟเนี่ยตื่นตระหนก เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีใครควรรู้จักชื่อของเขา เนื่องจากจอห์นนี่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของเหยื่อ ลาฟจึงไม่สามารถฆ่าเขาได้ เขาจึงตัดสินใจลักพาตัวจอห์นนี่ไปขังไว้ในกรงใต้ดินบ้านของเขาแทน ปีที่สอง ปีนี้ซิมฟอร์ดเรียกร้องให้ราฟสังเวยคนสองคน ลาฟพยายามตั้งคำถามกับเขา แต่สิ่งที่รับกลับมาคืออาการปวดหัวอย่างรุนแรงเป็นการลงโทษทำให้เขาจำใจต้องออกตามหาเหยื่อสองคนตามที่ซิมฟอร์ดต้องการ ราฟเปิดเผยว่าเขากักขังจอห์นนี่ไว้ในห้องใต้ดินมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว เขารู้สึกผิดที่ทำแบบนี้ และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะมองหน้าจอห์นนี่ให้มากที่สุด ลาฟสะกดรอยตามเหยื่อทั้งสอง ลักพาตัวพวกเขาและสังเวยพวกเขาตามเดิม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเขาขอโทษจอห์นนี่ที่ต้องทนดูเหตุการณ์แบบนี้ จอห์นนี่ถามว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องถูกสังเวยใช่ไหม ลาฟรีบปฏิเสธ และบอกว่าซิมฟอร์ดเนี่ยให้เขาเลือกเหยื่อตามรายชื่อเท่านั้น ปีที่สาม ราฟนำอาหารมาให้จอห์นนี่ แต่บอกว่าเขาเนี่ยเอาอาหารพวกเส้นๆออกไป เพราะเห็นว่าจอห์นนี่ไม่ได้กินมันเลย เขาหลีกเลี่ยงที่จะจ้องหน้าจอห์นนี่นานเกินไป เพราะมันทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง จอห์นนี่ขว้างชามอาหารใส่ลาฟด้วยความโกรธและเรียกร้องให้เขาปล่อยตัว แต่ลาฟไม่ตอบ เขามุ่งหน้าออกไปตามหาเหยื่อรายต่อไป ปีนี้ซิมฟอร์สต้องการเหยื่อที่ไม่มีเพื่อนและไม่มีใครคิดถึง หลังจากสังเวยเหยื่อเสร็จ ลาฟขอโทษจอห์นนี่อีกครั้ง ที่ต้องเห็นอะไรแบบนี้ ขณะกำลังจะเดินออกไป จอห์นนี่ถามว่าเขาโตมาแถวนี้หรือเปล่า ลาฟตอบว่าพวกเขาไม่ควรคุยกัน แต่จอห์นนี่โต้กลับว่าเขามีอะไรทำอยู่ดี แค่คุยแค่นี้ยังไม่ได้เลย ลาฟเริ่มคิดถึงอายุที่ยังน้อยของจอห์นนี่ และรู้สึกผิดอย่างมากที่พรากชีวิตของเขาไป ปีที่สี่ ปีนี้ลาฟเริ่มใช้เวลาว่างกับจอห์นนี่มากขึ้น โดยให้เขาดูรายการโปรดผ่านโทรศัพท์ แต่จอห์นนี่อยากจะขึ้นไปดูทีวีข้างบนบ้านลาฟมากกว่า ลาฟขอโทษจอห์นนี่ที่ไม่สามารถให้เขาไปดูข้างบนได้ จอห์นนี่ถามว่าปีนี้ซิมฟอร์สต้องการเหยื่อกี่คน ราฟตอบว่าสามคน และบอกให้จอห์นนี่ไม่ต้องกังวลกับมัน แต่ขณะที่ลาฟออกไปปฏิบัติภารกิจ จอห์นนี่กลับใช้เศษกระจกทำเป็นมีดลับเตรียมรอไว้เลย เหยื่อในปีนี้คือคนขี้เกียจว่างงานและไม่สร้างประโยชน์ต่อสังคม ลาฟลักพาตัวและสังเวยเหยื่อที่ซิมฟอร์สต้องการทั้งหมด เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาพบว่าจอห์นนี่พยายามกรีดแขนตัวเอง เพื่อจะได้พ้นจากสถานที่แห่งนี้สักที แต่ลาฟช่วยปฐมพยาบาลและทำให้จอห์นนี่ปลอดภัย จอห์นนี่อ้อนวอนไม่ให้ลาฟขังเขากลับไปในกรงอีกครั้ง แต่ลาฟเนี่ยก็ยังคงต้องทำแบบนั้นต่อ ปีที่ห้า ลาฟพูดกับจอห์นนี่ที่นั่งอยู่ในห้องใต้ดิน แต่จอห์นนี่นอนเฉย หรือไม่ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ลาฟบอกกับเขาว่าเขามองจอห์นนี่เป็นคนจริงๆ และเป็นเพื่อน แต่จอห์นนี่ยังคงเงียบ ลาฟจึงออกไปทำพิธีสังเวยของปีนี้ต่อไป ปีนี้ลาฟเลือกเป้าหมายเป็นคนครอบครัวสามคน สุดท้ายเขาลักพาตัวและสังเวยพ่อของครอบครัว หลังจากที่ภรรยาและลูกทิ้งเขาออกไป ขณะที่ลาฟกำลังจุดเทียนเพื่อกลบกลิ่นเลือด จอห์นนี่พูดขึ้นมา มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะกลิ่นพวกนั้นน่ะ จากนั้นเขาขอให้ลาฟเนี่ยเอาหูฟังมาให้ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียง หรือเห็นภาพที่น่ากลัวเหล่านั้นอีก ลาฟได้ตอบว่าเดี๋ยวจะทำให้ ปีที่หก ปีนี้เริ่มต้นด้วยลาฟพูดคุยกับจอห์นนี่ในห้องใต้ดิน จอห์นนี่ถูกปิดตา ซึ่งเป็นไปได้ว่าลาฟทำให้เขาตาบอด เพื่อไม่ให้เห็นสิ่งที่เลวร้ายที่เขาทำ หรือจอห์นนี่อาจจะจิ้มตาตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมองเห็นในสิ่งที่ราฟได้ทำไป จอห์นนี่ถามว่าทำไมราฟถึงเรียกมนุษย์ว่าสัตว์เดรัจฉาน ราฟตอบว่าเขาทำแบบนั้นเพื่อได้ไม่รู้สึกผิดเวลาลงมือฆ่าใคร จอห์นนี่ถามกลับว่าราฟมองตัวเองว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยหรือเปล่า ราฟตอบว่าถ้าเขาเป็นมนุษย์จริงๆ ซิมฟอร์สคงไม่ต้องการเขา ซิมฟอร์สสั่งให้ราฟหาสัตว์เดรัจฉานมาสังเวยเช่นเคย เพื่อบรรเทาความรู้สึกผิดของตัวเอง ราฟจึงเลือกเป้าหมายเป็นชายคนหนึ่งที่วางยาเหยื่อในงานปาร์ตี้ และลงมือสังเวยให้ซิมฟอร์สอีกครั้ง หลังจากนั้นราฟก็เอาหูฟังคืนจากจอห์นนี่ ซึ่งจอห์นนี่ก็ขอบคุณเขา จอห์นนี่ถามว่าทำไมราฟถึงใจดีกับเขา ราฟตอบว่าเขาเคยบอกเหตุผลไปแล้ว จากนั้นราฟถามกลับว่าคิดว่ามันตลกไหมถ้าเขาคิดว่าจอห์นนี่เป็นเพื่อน จอห์นนี่ได้เพียงตอบแค่ว่ามันก็ตลกอยู่นะ ราฟก็แค่ยักไหล่แล้วก็เสนอป๊อปคอร์นรสเนยกระเทียมให้จอห์นนี่ ซึ่งเขาก็รับไว้ ปีที่เจ็ด ราฟหมดสติอยู่บนพื้นห้องใต้ดิน ขณะที่กำลังรับข้อความมาอย่างกับซิมฟอร์ส จอห์นนี่ปลุกเขาขึ้นมาและสังเกตว่าราฟมีเลือดไหลจากศีรษะ ราฟรีบปัดมันออกไปแล้วบอกว่าเขาไม่เป็นไร จอห์นนี่จึงถามว่าถ้าซิมฟอร์สรักราฟจริง ทำไมถึงทำแบบนี้กับเขา ราฟตอบว่าใครบอกเราว่าซิมฟอร์สรักฉัน ราฟออกล่าคนที่มีงานพิเศษเสริมอีกงาน เพราะซิมฟอร์สมองว่าคนแบบนี้ใช้ชีวิตมากเกินไป หลังจากฆ่าเสร็จ ราฟนั่งคุยกับจอห์นนี่ในห้องใต้ดิน อธิบายเกี่ยวกับซิมฟอร์สให้ฟัง เขาบอกว่าซิมฟอร์สเนี่ยแค่สั่งให้เขาทำอะไรเท่านั้น จอห์นนี่ถามว่าราฟเนี่ยเคยอธิษฐานไหม ราฟตอบว่าเขาไม่เคยสวดภาวนาอะไรเลยในชีวิตนี้ เขาอยู่เพียงลำพังเสมอ จากนั้นทั้งคู่ก็ถกกันว่าซิมฟอร์สมีตัวตนจริงไหม จอห์นนี่เสนอว่าปีหน้าราฟควรลองเพิกเฉยต่อคำสั่งของซิมฟอร์สดู ถ้าซิมฟอร์สไม่มีจริง ราฟก็จะได้เป็นอิสระ แม้จะต้องเผชิญกับผลในสิ่งที่เขาทำลงไปก็ตาม ปีที่แปด ราฟตัดสินใจทำตามที่จอห์นนี่แนะนำ และเมินเฉยต่อคำสั่งของซิมฟอร์ส เขาใช้ชีวิตแบบปกติ ออกไปดื่มเหล้าที่บาร์ เข้าฟิตเนส และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขณะที่เขากำลังเอาน้ำมาให้จอห์นนี่ จู่ๆก็เกิดระเบิดมหึมาขึ้น ทำให้ทั้งคู่เนี่ยล้มลง ราฟออกไปดูข้างนอก และพบกับความพินาศที่ซิมฟอร์สก่อขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถูกเพิกเฉย ราฟกลับมาหาจอห์นนี่และตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของซิมฟอร์สจริงๆ ราฟสังหารชายเร่ร่อนที่เข้าร่วมกลุ่มเพื่อนใหม่ หลังจากทำเสร็จเขาและจอห์นนี่ดูข่าวในโทรศัพท์เกี่ยวกับหายนะที่ซิมฟอร์สก่อขึ้น มีแผ่นดินไหวทั่วโลก ลาฟพยายามบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่จอห์นนี่ก็ถามกลับไปว่าแล้วถ้ามันไม่ใช่ล่ะ พื้นโลกมันกลายเป็นของเหลวไปเลยนะ ถ้าหากว่ามันเป็นความผิดของเราที่ไม่ทำตามที่ซิมฟอร์สสั่งล่ะ ผู้คนมากมายตายไปเลยนะ ลาฟก็เลยเข้าใจแล้วก็ตอบกับจอห์นนี่ไปว่าพวกเขาแค่ต้องทำตามคำสั่งที่ซิมฟอร์สสั่งมาเท่านั้น ปีที่เก้า หลังจากผ่านมาเก้าปี ลาฟเริ่มปล่อยให้จอห์นนี่ออกจากกรง ทั้งสองนั่งคุยกันบนโซฟา จอห์นนี่เล่าว่าเขาเคยเรียนที่มหาลัย ลาฟขอโทษที่พรากชีวิตเขาไป แต่จอห์นนี่กลับเข้าใจลาฟ ลาฟบอกกับจอห์นนี่ว่าเขาดีใจที่จอห์นนี่อยู่ด้วย ซึ่งจอห์นนี่ก็ตอบว่าเขาเองก็คิดแบบนั้น ปีนี้ลาฟมีเป้าหมายเป็นบ้านที่มีคนอยู่ร่วมกันสี่คน และต้องหาพี่น้องสองคนจากบ้านหลังนั้นมาสังเวย หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นฉากของราฟและจอห์นนี่พูดคุยกันแบบปกติ ใช้ชีวิตร่วมกันในบ้าน จอห์นนี่บอกว่าเขาไม่รู้สึกแย่หากโลกจะถึงจุดจบ แต่ยังไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ราฟตอบว่าเขาเข้าใจความรู้สึกนั้น แต่ราฟก็ไม่ได้รู้สึกเช่นเดียวกับจอห์นนี่สักทีเดียว จอห์นนี่กลับเข้าไปในกรงของตัวเองและหลับไป ปีที่สิบ ราฟและจอห์นนี่ใช้เวลาร่วมกันในห้องใต้ดิน เล่นเกมกระดานอยู่ จู่ๆราฟก็ได้รับข้อความจากซิมฟอร์สส่งผลให้เขามีอาการเสียสติอย่างรุนแรง และร้องขอให้ซิมฟอร์สไม่ให้เขาต้องทำพิธีเซ่นไหว้เซ่นสังเวยในปีนี้ จอห์นนี่เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ซิมฟอร์สต้องการคือให้ราฟสังเวยจอห์นนี่นั่นเอง ราฟบอกว่าเขาไม่ต้องการทำเช่นนั้น แต่จอห์นนี่กลับยืนยันให้เขาทำเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ ราฟต้องลงมือสังเวยจอห์นนี่เท่านั้น ราฟที่น้ำตานองเต็มหน้าบอกกับจอห์นนี่ว่าเขารักจอห์นนี่ แต่จอห์นนี่เพียงตอบว่าลงมือเถอะ และจะไม่เคืองราฟในสิ่งที่เขาต้องทำ จากตรงนี้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกชะตาของราฟและจอห์นนี่ได้ ตัวเลือกสังเวยจอห์นนี่ ถ้าผู้เล่นนะครับเลือกสังเวยจอห์นนี่ ฉากถัดไปจะเป็นภาพของราฟนั่งอยู่เหนือศพของจอห์นนี่ มีมีดปักอยู่กลางอกของอดีตเพื่อนรัก ราฟพูดกับซิมฟอร์สว่าแกได้ทุกอย่างไปแล้ว ก่อนตะโกนด่าซิมฟอร์สให้ไปตายซะ ซิมฟอร์สจากไปทิ้งให้ราฟจมอยู่กับความสิ้นหวังและศพของเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาที่เคยมี และจะได้รู้ว่าซิมฟอร์สไม่ได้เป็นเทพที่ใจดีอะไรเลย ตัวเลือกสังเวยราฟ หากราฟเลือกสังเวยตัวเองนะครับ ฉากจะตัดไปที่จอห์นนี่ยืนริมถนนโบกรถเพื่อขอโดยสาร เขาพูดกับตัวเองว่าเขาจำหน้าแม่ไม่ได้แล้ว แต่เขายังจำราฟได้ จอห์นนี่ครุ่นคิดว่าจะทำอะไรต่อไปดี ตอนนี้เขาเป็นอิสระแล้ว แต่ก็อาจจะเหลือเวลาเพียงแค่วันเดียวก่อนที่ซิมฟอร์สจะทำลายโลก หากเป็นเช่นนั้นเขาใช้วันสุดท้ายให้คุ้มค่าที่สุด แล้วนี่ก็เป็นเกม Life Eater นะครับที่ผมนำมาเป็นคลิปในวันนี้ ซึ่งบอกตามตรงว่าเนื้อหาเนื้อเรื่องในเกมนะจัดว่าไม่นานนะ ผมเล่นเกมนี้แค่สามชั่วโมงกว่าๆก็จบละ และไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร ถามว่าเล่นจบแล้วได้สนุกไหม มันก็พอสนุกได้อยู่นะครับ คือธีมหลักของมันเนี่ยมันใช่เลยนะ ผมชอบธีมแนวสยองขวัญอะไรแบบนี้มากๆเลยนะ มีเทพมาให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อรักษาโลกไว้ คือมันจะทำความดีก็ดีไม่สุดนะครับ มันจะไม่ดีก็ว่าไม่ได้อีกนะครับ เพราะถ้าไม่ทำโลกก็แตก สรุปมีแต่เสียกับเสีย ไอเทพซิมฟอสเนี่ยได้อย่างเดียวเลยนะ กินอิ่มอร่อยเลย ตัวเอกแล้วก็จอห์นนี่เนี่ยแม่งจะบ้าอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมเสียดายคือ เกมเพลย์ในส่วนของการสังเวย คือถ้าเขาให้อิสระกับเรา มีเกมเพลย์แบบจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่แนว point and click เนี่ย ผมจะรู้สึกดีกับเกมนี้มากกว่านี้อีกนะ นี่คือเล่นเนื้อเรื่องจบคือจบเลยครับ โหมด Infinity เนี่ยใครจะไปเล่นก็เล่นเลยครับ ผมไม่เล่นละหนึ่ง แค่เล่นเนื้อเรื่องหลักผมก็ปวดหัวชิบหายเลยครับ กับการต้องมาทำตามเงื่อนไขในการสังเวย ทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดมาให้ทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจริงๆนะครับ ไปละ